โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mod ที่มีชื่อว่า Sky Factory 3 นั่นเองนะฮะ ลาวันจริงๆ ผมควรจะเล่นกับไอ้ ลุงเบสใช่ไหม แต่ว่า ลุงเบสกับน้องพลอยเนี่ย คือลุงเบสเนี่ยมันไม่ยอมนัดไง มันเป็นคนผิดนัด แล้วผมก็เลย โอเค ถ้ามึงไม่เล่นกูเล่นเอง ถ้ามึงไม่นัดกูเล่นเองคนเดียวก็ได้ อะไรประมาณนั้น นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันใหม่ ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ เข้ามาปุ๊บ ก็คือ เรา เกิดมาชีวิตมันก็มีแค่นี้ นะฮะ แบบนี้เลย เนาะ แล้วก็ ครับนี่มา half slab อุ๊ย อุ๊ย ดีนะ เกือบไป ดีนะ ที่ผมมี sapling อยู่แล้ว1อัน นะครับ จะร่วงไหมเนี่ย เสียวร่วงมากเลย แป๊บนะ โอ้ผมตั้ง all excavator เป็นกดชิปด้วย แย่จริง จะรอดไหมเนี่ย อย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ twerk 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 แอซิเมียมา work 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 นั่นนั่นนั่น twerk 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 เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นมา มาแล้วครับ โอ้โห จากนั้นเราก็ทำการ ตัดต้นไม้ต่อนะฮะ เยี่ยมนะครับ แล้วก็ เราควรจะต้องทำครุก ครุก คือสิ่งที่มีหน้าตาแบบนี้ นี่ โอเค1อันนะฮะ แล้วก็ เอ้ย เกือบไม่รอดนะฮะ แล้วก็ ขยายแพลตฟอร์มเพิ่มนั่นเอง นี่คือ basic ของ อะไรวะ Sky Factory นะครับผม โอเค เพื่อความปลอดภัยน้องๆไม่ควรเอาปุ่ม Vein Miner หรือปุ่ม Ore Excavator ไปอยู่ที่ปุ่ม Shift นะฮะ มันไม่ปลอดภัยมากๆ ปัจจุบันนี้ผมเปลี่ยนมาที่ปุ่ม Tab แล้วนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวอยู่ดีๆน้องตีทุบพื้นขึ้นมาเนี่ย น้องหายทั้งพื้นเนี่ยน้อง GG ได้เลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมสร้างตัว Compress Crook ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ทนนานกว่า Crook ทั่วไป นะ ก็ ต่อมาก็คือสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ barrel นะฮะ barrel นะครับ ทำมา 6 อันก่อนเนาะ ตรงนี้เราจะทำการ วางนะฮะ เรียงกันเลยอย่างนี้นะครับ เราจะต้องให้ได้ ดินมาก่อนนะฮะ สักอัน 2 อัน เพื่อที่จะทำให้ปลูกผักได้เร็วเพื่อที่จะทำให้เราสามารถ ทำได้หลายๆอย่างนะฮะ นี่ มีดินมากขึ้นเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถมีดินมากขึ้นแล้วก็มีไม้มากขึ้นนะฮะมีไม้มากขึ้นเราก็สามารถต่อทางได้เยอะขึ้นนะครับ ลืมไป อ้าว แอปเปิลฉัน แย่เลย ช่วงแรกๆกินได้แต่แอปเปิลกับหนอน หนอนนี่ก็ให้ตายเถอะ ให้น้อยมากถ้าเกิดไม่เผาก่อนนะครับ ได้ดินแล้วนี่1 2 3ยังไม่ได้อีก 4โอเค เติมเข้าไปอีกแล้วก็เอาขึ้นมาอีกทีนี้เราก็จะสามารถเร่งกำลังการผลิตของ ตัว ไม้เราได้แล้วนะครับผม โอเคพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะฮะปักทอสสักอันหนึ่งแล้วกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมวางต้นไม้เรียงกันเลยนะฮะ8อันติดกัน ก็จะเท่ มันทุบทีเดียวก็จะได้ทุบแบบหายเกลี้ยงเลยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนไม้ก็ยังทุบมืออยู่นะฮะ ครูใกล้พังแล้ว ยังไม่พังอีกโคตรทนดูสิ มันเหลือเท่าไหร่เนี่ยมันเหลือ durability 0/259 ให้ตายเหอะทำไมมึงยังทนได้ขนาดนี้มึงเป็นสีทนได้ใช่ไหม สีทนได้นะฮะต้องใช้เข็มกับจักรด้วยนะครับ ต่อมาก็คือผมต้องการ string นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัว silkworm เนี่ยเกาะอยู่ตรงต้นนี้นะฮะแล้วก็ รอมันขาวทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไล่เก็บนะครับตอนนี้ผมย้าย ไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไร wood barrel ไปด้านนู้นหมดแล้วนะฮะเพื่อความโชคดีนะฮะของชีวิตและทรัพย์สินของผม นะครับจากนั้นผมก็จะกลับมาตัดไม้ต่อนั่นเองนะฮะ ยังไงก็ต้องตัดไม้แล้วก็ขยายแพลตฟอร์มมาเรื่อยๆครับ นี่เป็น basic ของเกมนี้เลยนะฮะ เกม Minecraft โอเคขาวทั้งต้นแล้วดูซิผมไม่แน่ใจว่าใช้ครุก น่าจะต้องใช้ครุกจริงๆเนี่ยในการตัดใช้ธรรมดาตัดไม่ได้เนาะ คิดว่าอย่างนั้นแต่ก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้เราจะ string ไปใช้ทำหลายอย่างเลยนะฮะในระหว่างนี้ก็ปลูกคืนไปก่อนนะครับ string ตรงนี้เราสามารถเอามาทำเป็น ไม่ string นะฮะแล้วก็ เอาไปประกอบกับ ตัว sieve มันครับยังไงนะฮะ SIEVE ภาษา SIE นี่ไง เป็น stick นะครับแล้วก็ อะไรก็ตามแต่นะฮะไม้หรือเป็น heavy ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำทั้ง2แบบ นี่อันนึงแล้วก็ เป็น half slab อีกอันหนึ่งเอามาวาง รอไว้ก่อน ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมยังไม่รู้ว่าจะใช้งานอะไรยังไงดีนะครับ ก็คงจะต้องใช้ดินก่อนในช่วงแรกเนาะใช้ ซิปตัวดินนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกดีนะฮะ เนื่องจากเรามีปริมาณไม้เหลือกินเหลือใช้มากๆนะครับผมก็เลยจะลองทำอะไรดูบางอย่างนะครับโดยที่ผมจะทำ compressed dirt มา2อันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมจะเอา dirt ใส่นี่เสร็จปุ๊บอ้าวเฮ้ย ผมกดคลิกขวาแค่ทีเดียวนะแล้วมันเติมให้2อันเลยว่ะจากนั้นผมกด อ้ยา โอเค คลิกขวาครั้งเดียวนะไม่ได้กด all excavator นะ ไอ้ย่า เท่ว่ะทีเดียวนี่เองแล้วถ้าเกิดเป็น heavy ไอเนี่ย ไม่ได้ครับ heavy sieve เนี่ยมันได้แค่ทีละอันต่อให้ผมกด all excavator แล้วมันก็ไม่ช่วยนะฮะ ได้ potato seed มาด้วยนะฮะน่าจะเอาไปปลูกผักกันได้นะครับ อ๋อฝนตก ฝนตกนะแจ๊ะ ผมจะทำยังไงดีผม ได้น้ำมาอย่างน้อยละ4นะครับเราได้น้ำ infinity แน่นอนแล้วอย่างนี้นะฮะก็เราจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำอีกต่อไป นะก็ได้หินมาด้วยอีกมากมายนะครับก็เอาหินนี้ครับมาเป็น cobblestone นะฮะตัว cobblestone นี้ผมขออนุญาต เดี๋ยวนะ นี่ ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างนี้ผมจะเอามันมาทำ นี่ก่อนเลยครับ Furnace นะครับ ผมจะต้องเผาทำเป็น Stone Barrel ไหม อันนี้ใช้ทำลาวาเนาะ Stone Barrel หินเรียบ6 7 8 9นะครับ9อันนะฮะเข้าเตาไป นี่เลยง่ายๆนะครับ ทำไมมันไม่เผาวะ ทำไมใช้งานไม่ได้ล่ะลูก เฮ้ยต้องเผาได้สิ เฮ้ยทำไมเผาไม่ได้วะ เฮ้ยยังไง ทำไม มันเปียกหรือไงมันเลยเผาไม่ได้เนี่ย จริงจังป้า พูดว่าทำงี้ล่ะ น่านไงห้ามเปียก เพิ่งรู้ว่าห้ามเปียกนะเนี่ย โอ้โห คนเรา มีด้วย โอเค ในระหว่างนี้ผมก็จะทำนี่ก่อน อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นครับ Hammer Stone Stone Hammer นั่นเองเนี่ย เป็นอุปกรณ์เอาไว้ทุบนั่นเอง แน่นอนค้อนมันต้องใช้ทุบอยู่แล้วพี่บ้าหรือเปล่านี่ นะฮะได้ค้อนมาหนึ่งทีเสร็จปุ๊บ เราจะต้องทุบให้เป็นทรายอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาทรายไปทุบเป็น dust นะครับ หรือฝุ่นผงนะฮะ แล้วก็เอา dust มาใส่ตรงนี้เราจะได้เป็น clay clay เอามาทุบ ปกติเราจะได้เป็น clay ปกตินั่นเองนะฮะ ตัวนี้เอามาทำเป็นอันนี้ได้ครับ หรือว่าจะทำเป็นตัวนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่หรือ ไหนวะ หรือว่าต้องเป็น refine clay เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน มีอันนี้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยเห็น ใช้งานได้เท่าไหร่เนี่ย ceramic shear เนี่ยใช้งานได้เท่าไหร่เนี่ย สงสัยจังเลย แป๊บนะ นี่ไง ต้องใช้กระดูกครับ แล้วเราเอากระดูกนี่มาทำเป็นตัว crucible นะฮะ ต้องใช้ bone meal ซึ่งผมต้องหาจาก skeleton แสดงผมต้องทำฟาร์ม skeleton ก่อนนะฮะ ไม่เป็นไรในระหว่างนี้เราเอา ถังน้ำมาก่อนก็ได้มั้ง เอาถังน้ำธรรมดามาก่อนฮะ หนึ่งถัง นี่เสร็จปุ๊บเอาถังมาเผาครับ นี่มา 1 2 3 4 5 6 เยี่ยมมาก แล้วก็ อันนี้วางตรงนี้ครับ แล้วก็ cobblestone ไม่พอ นึกว่าฝนจะไม่หยุดตกซะแล้วนะฮะ ผมทำดินได้ไม่พอ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ผมได้ clay bucket มาแล้วนะครับ ก็จะตักน้ำ คือผมทำ water barrel มาแล้ว stone barrel มาแล้วนะครับ ว่าจะเอาหินใส่ลงไป แต่บังเอิญหินหายหมดเลย ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เราเอาน้ำมาวางเอาไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม ต้องได้แหละ นี่เราก็จะได้เป็นน้ำ infinity มานะครับ ลักษณะนี้ ผิด ต้องงี้ดิ แล้วก็เวลาหยิบน้ำก็ใช้น้ำตรงนั้นนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วมันสามารถทำตัว building ward ได้ด้วยนะฮะ แต่ว่า เราจำเป็นจะต้องมีดินเพิ่มก่อน เดี๋ยวนะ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  เราจำเป็นต้องมีหินเพิ่มก่อนอีกนิดหนึ่งนะฮะ หิน2ก้อน หิน4ก้อน มาแล้ว โอเค ฮะ นี่ หน้า Stone Ward ตรงนี้เราจะสามารถ วางของเพิ่มได้ แต่ไม่เยอะนะฮะ ทีละ5แถว 5 แถว เหมือนยันเลย โอเค แล้วก็ใช้งานได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ ก็เดี๋ยวเราก็ทำต่อไปนะครับ ได้ cobblestone มาเพียบเลย เดี๋ยวผมจะลองใส่ cobblestone ลงไปในนี้ เฮ้ย ลืมไปว่าอันนี้ไม่ใช่ barrel นี่ว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ crucible นี่ว่า โอเค ด้วยความที่ผมมี sugarcane seed อยู่กับตัวนะครับ ผมจะทำการปลูกมันก่อน1อัน เพื่อที่จริงๆแล้วผมใช้อันนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่เป็นใช้ทรายเนาะ นี่ใช้ดินดาดๆเลยครับ ทุบตรงนี้ออก เฮ้ย ไม่หลุด ป้าบเขาให้1อัน จากนั้นก็เอา sugarcane seed วางนี่ได้แล้ว ทีนี้ก็รอมันโตนะครับ ในระหว่างที่รอมันโตเนี่ย ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าผมควรที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนรู้จักเนี่ย ทุกคนก็จะเป็นสุขได้นะฮะ นั่นก็คือฟาร์ม monster โอ้โห โตอัดหน้าผมเลยฮะ กระโดดทีเต็มหน้าบักก็ให้ ฟาร์ม monster ผมคิดว่าน่าจะทำแบบ drop แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมสูงเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ช่างมัน ผม 24 บล็อกแล้วมั้งตอนนี้ นะครับ ตายที่เท่าไหร่เอา32ป่ะ 32 บล็อกป่ะ เปิดวิกิแป๊บ วิกิบอกว่า 23 บล็อกครับ มอนจะตาย แต่ผมก็จะเผื่อไว้หน่อยละกันนะฮะ ตอนนี้ผมวางไว้ 24 แล้วก็เป็น 25 26 เนาะ สักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะเริ่มทำแพลตฟอร์มละ ไงดีว่า ผมทำงี้ดีกว่า ผมน่าจะต้องลงไปเอา อะไรอะ น่าจะต้องลงไปเอา ตัว น้ำอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ รู้สึกได้ ไม่แค่ใช้ความรู้สึกเท่านั้นเองนะ 2 3 4 น่าจะประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ 1 2 3 หวังว่าของผมจะพอเนาะผมจะทำ mob drop ที่มันดูอลังการ เกินไปหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง จะเสร็จแล้ว บางทีผมก็รู้สึกว่าผมแม่งเล่นใหญ่ไปว่ะคือของมันเยอะไปอ่ะบางทีกูก็ไม่ตั้งใจให้มันจะใหญ่ขนาดนี้ แต่พอทำเสร็จออกมาคือยังไม่เสร็จดีหรอกคือตอนนี้เหลือไม้อยู่แค่48เนี่ยสแลบอยู่แค่48อันลุ้นอยู่เนี่ยว่ามันจะพอไหมไม่งั้นผมต้องลงไปแล้วกลับขึ้นมาอีกโหงาน แบบหยาบมากนะเวลานี้ ผมจะเริ่ม เอาทอชออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรอดูว่า monster มันจะเกิดบ้างหรือไม่นะฮะ เสียวๆเหมือนกันไว้ว่าจะลงไปไม่ทัน ฮะ20 อัน17 15จริงๆไม่ต้องโดดก็ได้นี่หว่า อย่างนี้นะฮะ ก็ผมจะลงตรงนั้น เนาะ เอาละ เฮ้ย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 15แม่พอมืดเลยนะครับ lighting เท่าไหร่เนี่ย lighting อยู่ที่0ฮะ sky 0 light 0 บล็อก0ครับ แล้วเราจะลงมาทางนี้ นิดนึง หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรร่วงมาณเวลานี้นะ ผมรู้สึกว่าผมจะเป็นต้องกำบังตรงนี้อีกสักนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้แสงมันเข้ามาไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ หมดอีกแล้ว เสียวตายจังเลยเว้ยณเวลานี้เสียวตายที่สุดแล้ว คือเสียวร่วงลงมา ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้มัน night time วะหรือ day time วะ งงอะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันไม่ติดเดี๋ยว ผมก็จะต้องยอม ขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่เท่าที่ทำมาก็เข้าใจว่ามันน่าจะได้แล้วแหละฮึบ ลวกรวดเดียวเลย แล้วหลังจากนั้น เราก็จะขอวาง อันนี้ปุ๊บ ไปก่อนหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ ผมควรจะทำเป็นประตูเนาะ ขวางทางไว้ก่อน อึ๊บ ไม่ดิ ไม่เอาประตูดีกว่า เอาเป็นอันนี้ดีกว่าครับ Fence gate แล้วก็ ที่เหลือก็อย่างนี้แหละ แบบนี้ อย่างนี้ ช่วยได้ แล้วก็ผมต้องมี เอ้ยผมได้ยินเสียง ชัดดำใช้งานได้ครับ ผมต้องวางพื้นที่เพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ใช้หมดเลยนี่แหละ แหลกเลยทีเดียว อุ้ย มอนล่วงไปตรงนั้นน่ะ เฮ้ย spider บุ๋ม บุ๋ม สนุกเลยทีเดียว Compress Keeper คืออะไรวะ ผมดูรู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัยที่จะเข้าไปเติม <laughs> พื้นตรงนั้น skeleton มันยังไม่ร่วงหมดเลยฮะอ้าวตัวอะไรไปละ เสียเว้ย จะโดดไปยังไงดีเนี่ย เพื่อความ safe ผมจะเก็บของหลายๆอย่างเอาไว้นะฮะ แล้วก็ เหลือแต่พวกของที่มันทิ้งหาใหม่ได้ อะไรอย่างนี้ อันนี้วางพื้นแล้วกัน ปักเขาให้ ถังน้ำ เอามาเทเตรียมไว้ก่อน เผื่อร่วงเผื่ออะไรนะฮะ ก็ นู่น โอเค 6 3 4 5 เพิ่มพื้นที่ในการตกของมันหน่อยครับ เอ้ย กระดูกน่าจะมาแล้วลักษณะนี้นะฮะ เฮ้ย ใช้ได้เหมือนกันนี่แสดงว่าที่เราทำมานี่ได้ผลอย่างมากนะครับ เรียกว่าอะไร เรียกว่า เล่นใหญ่แต่ได้ผล ชโดโคตรจะเท่ พอแล้วมั้ง แค่นี้ ปักทอชไว้กลางๆหน่อย โอ้โหตกใจ โอ้โหของเยอะมาก ของเยอะโคตรๆเลย แหม สบายใจสบายบือสะดือโบ นี่แหละ นี่แหละเท่านี้แหละ เยี่ยมไปเลย ทอชอันเดียวจะพอไหมเนี่ย พออุ๊ย มีการตีกูก่อนตายด้วยเร็วมาก ทีนี้เราก็เอาตัวนี้นะครับมาผสมกับอันนี้ ใช้กี่อันวะ เราใช้ clay กี่อัน พอไหม5ไม่พอ ต้องเอาอีกครับต้องเอามาทุบอีก ตัว clay ทุบให้เป็นก้อน clay นะ เดี๋ยวรอผมมี hopper หรือว่าเป็นตัว vacuum hopper เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับ ไอ้เครื่องนั้น นี่มาแล้ว ได้เป็น Fire Crucible นะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มันใช้ทำอะไรวะ Stone Barrel โอ้โห มันยิงธนูก่อนที่ร่วงลงมาตายอย่างนั้นเหรอ โคตรจะเท่ ทำได้ยังไง เก่งมาก ดูสิ โอเค ได้ Crucible มาแล้วครับผม ทีนี้เราเอา Crucible วางไว้บนนี้ แล้วก็เอาหินใส่เข้าไป yes โอ้ล่ะ ทีนี้ผมก็จะค่อยๆทยอยได้ลาวามานะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าต้องใช้เวลา เยอะแค่ไหนนานเท่าไหร่ในการจะได้ลาวา1อัน แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำตัว Cobblestone Generator จะช่วยร่นระยะเวลาชีวิตผมได้เยอะมากเลย เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าน้องๆมีคอมเมนต์ข้อสงสัยตรงไหนหรือว่าคอมเมนต์ช่วยพี่บอกได้กะว่าเดี๋ยวคงจะทำเป็นหนังสือไม่ได้ดิทำป้ายก่อนแล้วกันเนาะ ป้ายติดไว้ว่าคนไหนคอมเมนต์อะไรเป็นประโยชน์นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ